สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ลัคนามีน ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะสำหรับคนโสดนะจ๊ะ บอกเลยนะมีนไม่ดราม่านะ เราจะได้ทำยาวๆ เพราะหยุดไปนานเกินนะคะ โอเค สถานการณ์ความรักมีนนะคะ คนโสด The Fool The World King of Swords 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ Ace of Cups นะ ค่อนข้างจะรักอิสระนะ มีความสุขกับการได้เริ่มต้นใหม่ หลายๆคนอาจจะมีการจบ แล้วก็ถึงจุดที่ move on ได้แล้ว เริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ อาจจะมีมุมบางมุมบ้างที่ยังนึกถึงอดีตหรือคนเก่าๆในบางคนนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นกุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ โอเค เรามาดูสถานการณ์ของบุคคลท่านนี้กันว่าเป็นยังไง คนใหม่ของคุณนะ Ace of Wands 3 ดาบ Magician ดูเหมือนเขาจะสองจิตสองใจ มีตัวเลือก มีคนคุยนะคะ คนคนนี้มีคนคุย แต่อยู่ในจุดที่เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ ยังไงดี คนนี้ก็ชอบ คนนั้นก็ใช่นะคะ ความเจ้าชู้มาเต็มนะ 7 ไม้เท้า เขามีคู่แข่งนะคะ เขามีคู่แข่ง แต่เขารู้สึกว่า เขาจะฟันฝ่าคู่แข่งตรงเนี้ยไปให้ได้ หรือเขาจะต้องแบบได้ใจให้ได้ แต่ดูซิว่า แล้วเราล่ะ แล้วเราเป็นอะไรของเขา หรือเขามาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เขาจะเอาอะไร นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง King of Cup นะ โอ้ มาเล่นๆนะคนเนี้ย เขารู้สึกว่าคุณคล้ายๆกับคนเก่าของเขา นะคะ คล้ายๆกับคนเก่าใครบางคนที่ยังอยู่ในใจเขา แต่ถามว่าชอบขนาดนั้นไหม ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ คือคุยได้เป็นตัวเลือก มาเป็นตัวเลือกในเหมือนแบบ ให้เขาดูมี choice มีอะไรอย่างเงี้ย สักนิดนะคะ แต่ว่าถามว่าจะจริงจังกับคนคนนี้ได้ไหม มองว่า ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนดีกว่า อย่าพึ่งนะคะ โอเค คุณจะรู้สึกยังไงกับเขา 6 ไม้เท้า 4 เหรียญ Hangman Wheel of Fortune คุณก็ไม่ได้ถึงขั้นชอบเขาหัวปักหัวปั๊ม หลงไหลหลงรักเขาขนาดนั้น ถามว่าคุยได้ไหม คุยได้นะคะ คุยได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ Wheel of Fortune คุณมองว่าคนคนนี้น่าจะทำให้คุณเนี่ยผ่านช่วงเวลาของความรู้สึก เกี่ยวกับคนเก่าๆไปได้นะคะ คุณมองว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ค่อนข้างเด่นนะ ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ Justice High Priestess 2 ไม้เท้านะเขามีเรื่องเขาจะต้องตัดสินใจทำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขานะคะ ในเรื่องของตัวเลือกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่เขายังเลือกไม่ได้ นะคะ เขายังเลือกไม่ได้2จิต2ใจ2จิต2ใจ หรือเป็นเกี่ยวกับความรักทางไกลโลกออนไลน์ก็ได้เช่นกัน บทสรุปคนโสดชาวมีนนะคะ The Fool นะ Death นะคะ หลุดออกมาจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ช่วงนี้คุณอาจจะมี feeling ของความรู้สึกแบบ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เป็นพิเศษ 8 ถ้วย ก็คือการเดินออกมาจากใครสักคน แต่ระวังว่าอาจจะเจอคนที่แบบ ชอบหยอกชอบเล่นนะคะ คือคุยหยอกคุยเล่น ยังไม่ได้ถึงขั้นเจอกับคนจริงจังในความรักนะคะ แค่เธอที่ต้องการ เสียใจนะรู้ไหม อย่ามองฉันเป็นของเล่นเลยนะคะ ยังติดอยู่ตรงนั้นเกี่ยวกับคนเก่าๆบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นจมนะจากที่ดูแล้วเนี่ยนะ โอเค Worth waiting for คุ้มค่าที่จะรอนะคะ เร็วๆนี้นะ จะเข้ามานะคะ เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาแน่นอนนะคะ Retreat คือบางคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปแบบหมาดๆเลยนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณ มาดูสถานการณ์ความรักฝั่งคุณก่อนเลย Wheel of Fortune Nine of Swords 2 ไม้เท้า 8 ถ้วยนะคะ แล้วก็โห 9 เหรียญ มันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสถานะ ต่างๆ คนบางคนกำลังจะเดินออกไปหรือเฟดตัวออกไปนะคะ คนคนนั้นนะคะ เด่นมากๆคือความรักทางไกล ชาวมีนที่มีคนรักเป็นคนรักทางไกลนะคะ รู้สึกช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างว้าเหว่เหงาๆนะ มีคู่เหมือนคนโสดเลยไม่ค่อยได้คุยกัน เขาเริ่มเฟดไปหรืออาจจะเป็นฝั่งเราที่รู้สึกได้ถึงอาการของความ ถอยห่างของความสัมพันธ์นะคะ ต่อไปฝั่งคนรักเป็นยังไงบ้างนะคะ Queen of Pentacles 9 ถ้วย โอ้ เขาเจอกับ บุคคลที่3 หรือคนใหม่ๆนะคะ มีเรื่องความลับหรือคนในความลับมีบางอย่างปกปิดปิดบังอยู่ ซึ่งเขารู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือตัวเขาเองนะคะ เจ็บปวดกับสิ่ง นั้นๆนะคะ ต่อไป ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะมังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แล้วคนรักของคุณเนี่ย คิดรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง King of Cups High Priestess ความลับนะคะ จะเก็บได้ไหม คุณจะรู้ความลับนั้นไหม เขาพยายามที่จะปิดบัง ปิดกั้นนะคะ ไม่ให้คุณรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือมีอะไรเกิดขึ้นใต้กอไผ่นั่นบ้างนะคะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาสามดาบ จะไปปิดอะไรได้ล่ะ สามดาบคุณก็รู้นะ คุณก็พอจะรู้สึกบางอย่างที่มันผิดผิดแปลกๆไป แต่คุณยังอยากจะให้โอกาสเขานะ คุณสัมผัสได้ถึงสเปซว่างระหว่างคุณกับเขาช่องว่างระหว่างคนสองคน ความเหงาที่มาแทนที่ความเงียบที่ดังที่สุดเข้ามานะคะ เจ็บแต่ทนได้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณยังทนได้อะ สิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ King of Wands Page of Swords 6ถ้วย จะมีการง้อหรือพยายามที่จะทำดีให้คุณเนี่ยชื่นใจหรือสบายใจนะคะ ในช่วงหลังๆนะ เพื่อแก้ไขบางอย่าง ให้คุณเนี่ยไม่คิดมากหรือไว้วางใจในตัวเขา แต่ไม่ได้บอกว่าเขาจะหยุดพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ หรือจะหยุดในเรื่องของความลับบางอย่างนั้น อยากทำให้เราประมาณว่าอยากทำให้เราเนี่ยสบายใจ บทสรุปนะคะ Queen of Pentacles ช่วงนี้จิตใจของคุณต้องแบบเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงพอสมควร การรอนะคะ การรอคำตอบ รอข้อความ รอการเอาใจใส่ต่างๆนะ อย่างที่บอกค่ะว่าคนมีคู่ช่วงนี้จะเหงาๆนิดนึง อารมณ์คนโสดนะ เซียมซี รักนะเด็กดื้อ คู่กัน ถ้าคู่กันมันก็ต้องไปด้วยกันได้ คู่กันมันก็ต้องกลับมาคืนดีกันได้สินะคะ ถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ถ้าแคล้วกันก็ไม่ใช่คู่ ให้ความรักบอกว่า past life relationship เป็นคู่กันในอดีตชาติ หรือเป็นลักษณะของคู่เวรคู่กรรมนะคะ ช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องราวของการทำงานก่อนนะ การงานการเงินน่าจะดีที่สุดนะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณดูๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสุดท้ายนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุยนะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณนะ 3ถ้วย 10ไม้เท้า รู้สึกมีบางคนในที่นี้นะคะ ค่อนข้างจะกดดัน พอสมควร หรือมีความรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะ บางคนในที่นี้มีในเรื่องของตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกเข้าสังคมเยอะ แต่ก็รู้สึกว่ามีการเติมเต็มในเรื่องของความรักอยู่เรื่อยๆ ไม่ค่อยจะเหงาเท่าไหร่ แต่อาจจะมีความรู้สึกเยอะในบางคนที่รู้สึกว่าทำบางอย่างกับเรารู้สึกแบบมันค่อนข้างเยอะนิดนึง ว่าจะด้วยคำพูดหรืออะไรบางอย่างตรงนั้นนะคะ ชาวธาตุดิน ธาตุลมค่อนข้างเด่น แต่เด่นที่สุดเลยคือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ แล้วในฝั่งคนคุยของคุณที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรัก 5 ไม้เท้า Lovers รู้สึกช่วงนี้เขาจะหัวร้อนง่าย เพื่อต้องการเขาเรียกอะไรความสนใจหรือต้องการความรักจากเรานะคะ คนคนนี้น่าจะมีคุณแค่คนเดียวหรือคุยกับคุณที่แบบให้ความสำคัญกับคุณที่สุดแล้วนะคะ ความเหงาความรู้สึกแบบพยายามเข้าหาคุณ อันนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัด อึดอัดมากๆนะคะ 10 ไม้เท้า 5 ดาบ เขาเหนื่อยละ นะคะ เขาเหนื่อยหรือเขาต้องทำอะไรสักอย่าง กับความสัมพันธ์นี้ หรือเขาจะต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนสถานการณ์ยังไงดี ให้เขาเป็นแบบ เป็นคนที่นำเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหม น่าจะยาก <laughs> ดูแล้วนะคะ น่าจะยาก คุณจะเป็นคนที่คุมเกมมากกว่า ต่อไป เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 3 ดาบ เสียใจ เขารู้นะว่าคุณมีความลับอะไร คุณมีคนคุยกี่คนนะ เขารู้หมดนะ อาจจะไม่หมดหรอกแต่รู้เยอะนะคะ เขาต้องการการใส่ใจจากคุณ การสื่อสารจากคุณเยอะๆ อยากคุยนั่นคุยนี่ อยากจะเมาส์นู่นเมาส์นี่ รู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลาที่เจอเรื่องดีหรือไม่ดี อยากจะแชร์หลายๆอย่างกับคุณนะคะ คือเขามีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงอะนะ หรือบางคนในที่นี้เป็นคนที่อาจจะทำงานที่เดียวกันด้วยนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา10 ดาบ 6 ถ้วย คุณแคร์เขานะ แต่คุณยังมองว่าเขายังเป็นตัวเลือกอยู่ คุณรู้ว่าเขาต้องการความมั่นคงกับคุณ หรือต้องการจะ commitment กับคุณ แต่ในใจของคุณเนี่ย ยังไม่ชัดเจน ยังไม่แน่นอนนะคะ ยังคงลังเลอยู่นั่นเอง ยังคงไม่ใช่เขาอะ ยังไม่ได้เลือกนะ และโอกาสที่จะเลือกเขานี่ก็น่าจะยังไม่ใช่ด้วยนะคะ โอเค สิ่งที่อยู่ในใจเขานะ Ace of Wands Ace of Swords เขา โอ้โห เขาหลงไหลในตัวคุณ มีพันธสัญญาบางอย่างร่วมกัน นะคะ มีความหลงไหล มีสัญญา มีพันธนาการบางอย่างเนี่ย ผูกเขาไว้ แล้วก็เป็นเรื่องของรักซ้อน ซ่อนรัก ตัวเลือก ถ้าเขาจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ย มองว่าน่าจะไม่ง่าย ถ้าออกไปปุ๊บ เขาก็จะอาจจะวนกลับมา หรือเป็นแบบดึงๆกันอย่างเงี้ยนะคะ ยังแก้ไม่ได้นะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนถูกพันธนาการเอาไว้นะคะ มาต่อกันด้วยบทสรุป 7 ไม้เท้า 4 ดาบ 2 ดาบ 8 ไม้เท้า โอเค พยายามหลีกหนี พยายามนิ่ง พยายามมีกำแพงยังไง ระวังในเรื่องของการสื่อสารอาจจะทำให้มีปัญหาได้ตรงนี้นะคะ คุณจะต้องใช้ความใจเย็น อ่อนนิดนึงในการที่จะเจรจาให้เขาแบบสงบหรือนิ่งในความนิสัยเด็กในบางอย่างในความเป็นเขาอะนะ บางคนอาจจะไม่ใช่เด็กกว่า แต่อาจจะมีนิสัยบางอย่างที่เหมือนเด็กก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ มีความเป็นเด็กอะ รักตัวเอง ไปต่อไม่ไหว งี่เง่า จริง งี่เง่าไปนิด จริง ให้ความรักนะคะ Passion Chemistry คนคนนี้เขาดูมี โอ้โห Soulmate เขาดูมีทุกอย่างให้กับคุณมากๆคุณขาดอะไร คุณต้องการอะไร เขาอยากจะเติมเต็มให้กับคุณทั้งหมดเลย แต่พอดีว่าสิ่งที่เขาให้มานะมันยังเยอะเกินไป นะคะ หรือมันเป็นอะไรที่ยังไม่จำเป็นสำหรับคุณ หรือยังไม่ได้ใช่สำหรับคุณน่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ถูกเวลา สิ่งนั้นมันก็อาจจะไม่ได้มีคุณค่ามากพอสำหรับ คนที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็ได้นะ โอเค คลิปของมีนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ